สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างอ้ำนะครับ วันนี้ผมมาติดตั้ง Micro Inverter นะครับ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ของ Infosat อันนี้หน้าบ้านลูกค้านะครับ สถานที่หน้างานอันนั้นคือรางติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือรางติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สี่เมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ในการติดตั้ง นี่ครับ L-Feed นะครับ หรือว่า Lclamp นะครับ ขนาด สามสิบห้าถึงสี่สิบ มิลนะครับ เอาไว้ใช้ยึดยิงกับแผงยิงกับหลังคานะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรัดกับรางของโซลาร์เซลล์นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องวัดระยะของ center ของหลังคาก่อนนะครับ ว่า อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ยิง L-Feed นะครับ พอยิงเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอารางตัวนี้นะครับ ของโซลาร์เซลล์ครับ ยิงแล้วก็ยึดเป็นแผงแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรายิง L-clamp มานะครับ อย่าลืมยิงซิลิโคนด้วยนะครับ เพื่อกันน้ำครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เอาไว้ยึดแผงกับโซลาร์เซลล์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ขณะนี้ช่างกำลังยึดอยู่นะครับ อันนี้วัดจาก center นะครับ center ของหลังคานะครับ แล้วก็ center ของรางด้วยนะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปก็คือจะยกแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ใช้แผ่น MONO สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ใช้จำนวน สี่ แผ่นนะครับ เดี๋ยว จะทำการยกขึ้นมาแล้วก็เชื่อมสาย แผงโซลาร์เซลล์แล้วครับ ขั้นต่อไปนะครับ ครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ของการยึดแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เขาเรียกว่า N-clamp นะครับ วิธีการก็คือมันจะมีสลักนี้นะครับ แล้วก็สวมลงไปในนี้นะครับ เวลาแผงโซลาร์เซลล์วิ่งเข้ามาเนี่ยครับ ก็จะล็อก ล็อกกับตัวนี้นะครับ จะใส่ หัวและท้ายนะครับ เป็นจำนวนสี่อันนะครับ อันนี้ใช้แผงสี่แผงนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะครับ อันนี้ครับ Mid Clamp นะครับ เอ็ม ไอ ดี Clamp นะครับ เอาไว้ยึดสำหรับ ยึดแผ่นต่อแผ่นนะครับ ให้มันหนีบคู่กันนะครับ จะใส่ อันนี้ใช้สี่แผ่น ใช้สี่แผ่นนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณหกตัวนะครับ เช่นกันครับ สวมเข้าไปในรางเนี่ยครับ แล้วก็ยึดไว้ระหว่างแผ่นกับแผ่น เพื่อความแน่นหนานะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหัว เอ็ม พี เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เอาไว้ สำหรับเชื่อมสายโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีขั้วบอกตรงนี้ครับ บวก แล้วก็ลบนะครับ แล้วก็ดำกับแดงนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่อไปก็อันนี้ครับคือหัว หัวที่สำหรับ mark สายครับ ก็คือคีบสายครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ก็คือมันจะมี รูที่เป็นอันเล็กกับอันใหญ่เนี่ยครับ ถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยก็จะเป็นไฟลบนะครับ ส่วนอันใหญ่ อันใหญ่เนี้ยครับ จะเป็นไฟบวก แล้วก็ตอนต่อไปก็จะเป็น คีมเข้าหัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วิธีการก็คือ อันนี้คือ ไฟลบนะครับ
หัวเล็ก
สำหรับหัวไฟลบ เราต้องปอกสายครับ ประมาณ นิดนึงครับ ประมาณ เซนหนึ่งครับ แล้วก็ เอามาหนีบไว้ที่ตัวคีม อย่างนี้ครับ มันก็จะล็อกไว้ จากนั้นก็ ใส่สายเข้าไปนะครับ อันนี้ผมสีดำหมดนะครับ ก็เลยใช้สีแดงแล้วก็เดี๋ยววัดไฟที่ปลายทางเอา จากนั้นก็กด ดังแก๊กสุดมือนะครับ สุดมือเลย แล้วก็ปล่อย จากนั้นก็เพื่อความแน่นหนานะครับ หรือว่าถ้าไม่มีครีมบีบก็บักเกียวได้นะครับ อย่าลืมยางด้วยนะครับ ไว้กันน้ำนะครับ แล้วใส่ สวมให้มันดังแก๊กนะครับ นี่ครับ แน่นแล้ว แล้วก็บิดเข้าไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมีลบกับบวก นี่ผมใช้สีแดงครับ เพราะว่าสายสีดำมันหมด เดี๋ยวถึงขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น MONO สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดินท่อเก็บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันก่อนครับว่า จะเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ยังไง ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เดินท่อร้อยสายไฟมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ นี่ครับอินเวอร์เตอร์ต่อเข้าบวกลบนะครับ แล้วก็ สถานะตอนนี้เป็นไฟสีแดงนะครับ ทำการเสียบเสาไฟนะครับ แล้วก็ ต่อ output นะครับ ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เชื่อมกับตัวบ้านนะครับ นี่ครับ มันจะมีขั้วบอกอยู่นะครับ เอ ซี out แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ซี in นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับอีกตัวหนึ่งนะครับ อินเวอร์เตอร์ อันนี้ผมจะยกเบรกเกอร์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ต่อเชื่อมกับตัวบ้านทางสายเส้นนี้นะครับ อ่า พอยกเสร็จแล้วเนี่ย ไฟแดงครับจะกระพริบ รอประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ รอให้ไฟเป็นสีฟ้านะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบแล้วนะครับ รอให้ไฟสีฟ้าค้างก่อนนะครับ อ่าจากนั้นเรามาดูกระแส ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เอา clamp clamp แอมนะครับมาที่ขั้วบวก กระแสอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับ ตอนนี้แดดหายแล้วนะครับ ของแต่ละแผงนะครับ ขั้วบวก สี่จุดหก สี่จุดเก้า นะครับ ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ ของแต่ละแผงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่จุดห้า สี่จุดหก นะครับ ติดตั้งง่ายครับ อินเวอร์เตอร์ Infosat หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ขอบคุณมากครับ